ผมนายประชาการเพียร เจ้าที่อาสาสมัครศูนย์กีฬารามอินทราตำแหน่งผู้สอนกีฬาฟุตบอล วันนี้จะมาสอน การยืดเหยียดก่อนและหลัง นะครับในนะครับกางขาออก เล็กน้อยนะครับ แล้วก้มตัวลงไป ใช้มือสองข้างแตะ ค้างไว้สิบวินะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอามือสองข้างนะครับไปแตะขาข้างซ้าย เข่าทั้งสองข้างตรึง นับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอามือสองข้างมาแตะที่เท้าซ้าย นับทั้งหมดสิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปเปลี่ยนฝั่งเป็นเท้าขวานะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หน้าขาไปเล็กน้อยนะครับเอียงในองศาจับหัวเข่าซ้ายนะครับ ข้างขวา จะตึงนะครับ ดึงออกไปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนฝั่งนะครับจับ เข่าขวานะครับข้างซ้ายจะตึงนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยองนะครับเหยียดเท้าซ้ายนะครับขยับมือ ครับไปจับที่ปลายเท้าแล้วดึงเข้าหาตัว นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยนขานะครับ ขาขวา จับดึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
ต่อไปท่าต่อไปคือจะไล่ขึ้นมาช่วงเอวนะครับหรือว่าช่วง หน้าขานะครับนั่งยองๆครับให้ได้องศาใช้ข้อศอกทั้งสองข้างดัน ปลายเข่าออกไปนะครับ แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปนะครับยกเข่าซ้ายมาก่อนจับไว้นะครับ จับให้ตึงแล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ เปลี่ยนฝั่ง ศอกขวานะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปนะครับดึงเท้าซ้ายมาด้านหลังนะครับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยนขาครับข้างขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปขึ้นมาที่เอวนะครับ หน้าขาออกครับใช้การบิด ตัวนะครับด้านขวาค้างไว้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยนฝั่งครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคหลังจากเอวเสร็จไล่ขึ้นมาที่หัวไหล่นะครับใช้ไขว้ แล้วดึง ข้างซ้ายก่อนนะครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนฝั่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปยกแขนซ้ายขึ้นมาไขว้ลงครับแล้วดึงไปศอก นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนครับ ขวา นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้ก็เป็นการวอร์มนะครับก่อนที่จะจะเริ่ม เล่นฟุตบอลนะครับ จากที่ทำตามครูสอนเมื่อกี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการยืดหรือ warm down หลังจาก ที่เล่นเสร็จแล้วนะครับ ขาชิดกันนะครับก้มลงแตะที่ปลายเท้าค้างไว้สิบนับหนึ่ง